เคนะก็ขอกล่าวสวัสดีชาวมหาสมุทรที่แหวกว่ายกันมาดูคลิปนี้ทุกคนด้วยนะ วันนี้เราจะมา ทำการเล่นไอเกม .io ซึ่งเป็นเกมใหม่ของเครื่องนะ ในมือถือเลย เป็นเกมแนว .io แนว เก็บคะแนนเหมือนเดิม แต่เป็นในรูปแบบใครจะเก็บ หอกได้ยาวกว่า และใครจะอยู่รอดได้เป็นที่หนึ่งนั่นเอง ไม่รู้ชื่อเกมชื่ออะไรนะแต่เดี๋ยว เปิดเกมก็น่าจะเห็นนี่นะ ก็ อันนี้น่าจะเป็นการเปลี่ยนโมเดล ครั้งสุดท้ายนะ หรือเปล่าอาจจะมีปรับแต่งตอนคริสต์มาสปีใหม่อะไรพวกนี้อีกทีนึง วันนี้ก็ มา รู้จักกันใหม่นะ ชื่อฉินโม ซึมิ มาจากคำว่าสึนามินะ เรียกว่าซึมิก็ได้ หรือฉินโมก็ได้ จะได้ไงก็เอาเลย เป็น Virtual VTuber อิสระของ ช่อง แคทเกมชื่อ Poseidon Kaiyo นะก็นานๆทีจะโผล่มาในรูปแบบ VTuber บ้าง ก็ความจริงแล้วในโลกแห่งความเป็นจริง เป็นผู้ชายนะ ถ้าใครได้ ฟังเสียง หรือฟังร้องเพลงอะไรพวกนี้นะ เราจะเป็นผู้ชายนั่นเองแต่ว่า VTuber ที่เราเลือกตัวละครผู้หญิงหนึ่งน่ารัก แค่นั้น แล้ว ช่องอโพไซดอนชื่อนี้มาได้ยังไง ชื่อนี้มาจากแรงบันดาลใจของ VTuber ต่างชาติท่านหนึ่งชื่อน้องฉลาม กาวกุระใครๆก็รู้จักนะคนนี้ ก็ เป็นคนที่ ดู เดบิวต์ครั้งแรกนะไปเล่นเกมน้องฉลามไปเล่นเกมฉลามไปเล่นเกมฉลามใช่ไหม คือน้องเขาเลเวลต่ำกว่าผู้แข่งคนอื่นนะ แต่ว่าน้องเขาไม่เคยยอมแพ้นะตอนที่ถูกบูลลี่ มันเหมือนข้อดีและแรงผลักดันให้เรานะ เราก็เลยเอาชื่อช่อง Poseidon ที่แปลว่าสมุทรเจ้าทะเลอะไรพวกนี้มาตั้งนะเพราะว่าถ้าไปก๊อปชื่อน้องแบบ กาวกุละ V2 อะไรพวกนี้มันจะไม่ได้นะ มันก็จะเหมือนแบบเราไปแย่ง ชื่อเสียงเขามา เราก็เลยเอาเป็นชื่อ Poseidon Kaiyo แล้วชื่อ ตัว VTuber ตัวนี้ ชื่อของน้องซูมิเนี่ยมาได้ยังไง คือเราเป็นคนที่ ชอบญี่ปุ่นชอบดูการ์ตูนญี่ปุ่นชอบภาษาญี่ปุ่น ชอบอะไรแบบญี่ปุ่นนิดๆหน่อยๆก็ได้ ก็คือเราเนี่ยไปหาความหมายของชื่อตัวเองเล่นๆในโลกความเป็นจริงเราบอกไว้ตรงนี้แล้วนะ ตั้งต้นเราชื่อฟอสนะฟอส ในภาษาญี่ปุ่นถ้าเอาไปแปลมันจะได้คำว่าฉินโม่นะจากฟอสแปลเป็นฉินโม่ ส่วนซูมิก็มาจากคำว่าสึนามิ ที่แปลว่าคลื่นน้ำหรือว่าคลื่นลูกใหญ่นะ ก็เรียกว่า ยังไงดี ก็นะ ก็ให้เรียกว่า ซูมิแล้วกัน ซูมินะ ก็อันนี้น่าจะเป็นการเปลี่ยนโมเดลครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะอันนี้ เราดูอีกทีนึงแต่ว่าถ้าได้เป็น VTuber แบบจริงๆจังๆที่แบบ เราสามารถปั้นตัวละครนี้ได้ ก็จะเป็นแนวที่แบบ ทรงผมอย่างนี้แหละแต่ว่า เป็นตาสองสีก็คือตาสีเหลืองกับตาสีเขียว และทรงผมสองสีก็คือ สีดำ ตรง สีดำตรงขอบนิดหน่อยแล้วก็สี เหลืองนิดหน่อยแล้วก็สีเขียวก็คือสีของถังกัมมันตรังสีนั่นเอง แต่ว่า ช่อง Poseidon ถ้าทำในมือถือก็จะเอาเป็นน้อง ชินโมซูมิ ตัวนี้แหละ แต่ว่าถ้าได้ทำบนคอมถ้าได้ฝึกทำบนคอมจริงๆ อาจจะมีโมเดลที่ เราทำเอง ไม่ได้เป็นโมเดลที่สร้างมาจากแอป Reality นะแต่ว่าถ้าในมือถือเราก็ใช้แอป Reality กันต่อไป แล้ววันอาทิตย์นี้ขอเป็น VTuber อีกครั้งหนึ่งก็คือช่องของน้อง แวมไพร์ผู้รักอิสระไม่ขึ้นตรงกับไม่อยู่สังกัดใด เลนโต เอ็มหรือเรียกสั้นๆน้องเอ็มก็ได้ แต่วันนี้เราจะมาเล่นเกม ในช่อง Poseidon กันนะ อยู่กับ ชินโม ซูมิหรือเรียกซูมิก็ได้นะซูมิจังอะไรพวกนี้ ซูมิมาจากคำว่าสึนามิ ไม่ใช่คำอื่นนะ โอเค แล้วก็ มีใครพอจะมีการ์ตูนหรือมังงะแนวยูริแนะนำไหม คือส่วนหนึ่งก็ชอบแนวยูริอยู่แล้ว แต่ว่าไม่เคยรู้หรือว่าไม่เคยดูเรื่องไหนนะ คือ โทษนี้นะ คือนันนะ คือนานๆทีจะหาเรื่องยูริมาดูนะ ก็ไม่ใช่นานๆทีสิดูทุกวันแต่ว่ามันเป็นเรื่องเดิมๆนะ ถ้าใครมีมังงะแนวยูริมาแนะนำก็ บอกกันได้ เพราะว่าเราจะได้ลอง พากย์เสียงเป็น พากย์มังงะในแนวของ VTuber นี่ ก็ ฉินโม่ ชื่ออย่างคนจีนเลยฉินโม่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  แต่ว่าเป็นชื่อของญี่ปุ่นนะชื่อ ของตัวเองในชีวิตจริงที่แปลภาษาไทย จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาญี่ปุ่นนั่นนี่แปลว่าฉินโม่แปลว่าน้ำค้างแข็งหรือว่า น้ำแข็งนั่นนี่ วันนี้มาอัดเสียงไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอัดเกม ไอ .io หอกนะ โอเค ก็ดูเกมกันไปยาวๆนะวันนี้คือมาแค่อยากมาลองแคสเกม อยากมาลองทำคลิปเป็น VTuber กับ น้องโมเดลใหม่ และเป็นโมเดลที่เราจะไม่เปลี่ยนแปลง หรือเปล่าอาจจะมีแบบเพิ่ม option นิดหน่อยนะเผื่อวันปีใหม่อะไรพวกนี้ ก็ ไปละ see ya ไคโยแล้วเจอกันใหม่ กับน้อง ฉินโม่ ฟูมิ เอ้ยซูมินะถ้าฟูมินี่คือ ของนี่ของ แบรนด์ดิมัสเตอร์ฟาร์มเฮาส์นะเป็น VTuber ของคนไทยสังกัดฟาร์มเฮาส์แบรนด์ดิมัสเตอร์อะไรนี่แหละ แต่ ขอให้เรียกเราให้ถูกนะ เราไม่ใช่ฟูมิไม่ใช่ FUMI แต่เป็น SUMI ซูมิ ที่มาจากคำว่าสึนามินั่นเอง โอเค ขอให้ดูเกมให้สนุกและเจอกันซีเยไคโยกับฉินโม่ ฟูซู <laughs> เฮ้ยชอบเรียกชื่อตัวเองผิดตลอดเลยอ่ะ ก็ไปแล้วนะซีเย ไคโยแล้วขอให้ดูเกมให้สนุก และพบกันใหม่ กับ ฉินมู่ซูมิ บาย เจอกัน
แม้ว่าโลกที่เล่นกลทั้งขัดแย้งและมองมนดูสับสนจนมองไม่เห็นหนทางผ่านเรื่องราวมากมายจนเพิ่งรู้ตัวว่าน้ำในตาไหลลงมาจนแห้งจางไป ไม่เคยเข้าใจว่าเป็นเช่นไร ที่ใครสักคนเฝ้ารอให้เรากลับบ้านมาคอยห่วงใยผ่านสายตาจนสุดท้ายก็หาจนเจอแล้วไง รอภาพฝันปรากฏให้เห็นทันตา หากว่าเป็นคุณผมคงยอมอยู่ตามหาทุกอย่าง อยากลองสร้างมันจะ Wonderland ให้คุณเพราะคุณแค่คนเดียว มีแหวนที่เคยให้เอาไว้ สิ่งใดที่สำคัญกว่านั้น มันคงเป็นคำสัญญา ผูกใจสองดวงนี้ นี่คุณครับขอจับมือได้เปล่าข่าวเย็นวันนี้มีไอเดียหรือเปล่าคุณว่างไหมมีอะไรให้ฟังอยากบอกทุกๆอย่างที่ได้พบเจอเสมอมีคุณใกล้ทุกวันเพียงคุณเท่านั้นพอไม่ขอเพิ่มอีกคนหมดคืนนี้ยิ้มให้กันอีกครั้งบอกคำว่าฝันดีแล้วเข้านอนพร้อมกันตื่นมาพรุ่งนี้อยากอยู่ที่ตรงนี้ ข้างคุณอีกวัน